สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่น้องนะครับ FC สู่ผู้สู่คนนะครับ ที่ให้เกียรตินะครับ เข้ามานะครับ รับชมและติดตามคลิปวิดีโอนี้เนาะพี่น้องนะครับ พบพ้อกับอานนท์คือเดิมคือเก่าเด้อพี่น้องนะครับ มื้อนี้มาในบรรยากาศนะครับ ที่นึ่งข้าวเหนียวพี่น้องนะครับ เตรียมตัวไปขายของมื้อแรกนะครับ ไปขายเกิบนะครับ อยู่ตลาดนัดนะครับ มื้อนี้ตลาดแลงพี่น้อง ตลาดเช้ายังบ่ได้แล่นอยู่พี่น้องนะครับ เตรียมสิ่งเตรียมของ มื้อคืนนี่ก็ดึกพี่น้องนะครับ เพื่อสิแล้วนะครับ เพื่อติดต่อสายฟืนสายไฟพี่น้อง เพื่อสิเก็บไปห้องเก็บหยังนะครับ เพราะว่านนท์ก็วุ่นวายนำการไปแล่นไปซื้อของอยู่สองสามมื้อแล้ว คือพี่น้องเห็นนั่นแหละครับ นะครับ ก็เลยนะครับ ตื่นสวยแหน่จักหน่อยมื้อนี้นะครับ ตลาดเช้าก็บ่ได้ไปดอกพี่น้องนะครับ เดี๋ยวตลาดเช้าค่อยไปแล่นนะครับ ช่วงนี้ก็แล่งตลาดแลงไปก่อนนะครับ ก็เป็นกำลังแฮงใจให้กับลูกกับหลานแหน่เด้อนะครับ อีพ่ออีแม่บ้านเฮา นี่ก็นึ่งข้าวแล้วพี่น้องนะครับ เตรียมเสบียงไปตลาดนะครับ หาข้าวหาน้ำไปได้ประหยัดพี่น้อง มันบ่แม่นประหยัดดอกพี่น้อง มันบ่มีเงิน <laughs> นึ่งข้าวเหนียวแหละครับ นึ่งข้าวเหนียวไปกินเอา เพื่อสิกลับก็กลับค่ำกลับมืดนะครับ ค้าขายก็ได้พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็สิเงียบแหน่จักหน่อยดอกพี่น้องนะครับ ขายพอได้อยู่พอได้กินใน พอได้กับข้าวกับน้ำ พอได้ค่าอาหาร แนวอาหารเป็ดอาหารไก่แหละพี่น้องนะครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันเด้อนะครับ พี่น้อง FC นะครับ หลายผู้หลายคนก็ โอ้ย เฮ็ดหยังกินเนาะโนนนะครับ คือเห็นดังฟืนดังไฟนะครับ นึ่งข้าวเหนียวพี่น้อง พอดีเอาไว้ไปกินตลาดนั่นแหละครับ ไปกินอยู่ตลาด ข้าวเหนียวก็แช่ไว้หลายมื้อแล้วนะครับ บ่มีเวลา คือเพื่อได้ซื้อตำบักหุ่งแม่ค้าอยู่ตลาดกินนะครับ อันนี้ไป ไปประหยัดพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ อยู่ตลาด ข้าวเหนียวพี่น้อง เห็นอยู่บ่ล่ะพี่น้อง น้องเอฟซีนะครับ นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะครับ ไปกิน ฮ้อนนะครับ นี่ก็เตรียมสิ่งเตรียมของนะครับ ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้องนะครับ เตรียมอยู่เมิดคืนนะครับ เฮ็ดผู้เดียวนะครับ นะครับ เฮ็ดผู้เดียวแล้วพี่น้องนะครับ บรรยากาศนะครับ ผู้เดียวคืนนะครับ พี่น้องนะครับ พ่อค้านะครับ ขายเกิบพี่น้องนะครับ อุปกรณ์นะครับ ก็มีร่ม มีสายฟืนสายไฟแหละพี่น้องนะครับ ลงทุนใหม่เมิดพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ได้นะครับ ค้าขายเดี๋ยวนี้ก็ต้องใช้ทุนแหละพี่น้องนะครับ บ่มีทุนบ่มีฮอนก็ โอ้ย ยากพี่น้อง อันนั้นก็บ่มี อันนี้ก็บ่มีนะครับ เปรียบเสมือนนะครับ ตัดไม้มีดบ่คมพี่น้อง ตัดไม้บ่มีเลื่อยนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือบ่ครบมันก็เมื่อยแหละพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ได้นะครับ ถ้าเครื่องไม้เครื่องมือครบมันก็ง่ายพี่น้องนะครับ ก็บวกประสบการณ์แหน่ อาศัยมันเฮ็ดผู้เดียวได้พี่น้องนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายไปพี่น้องนะครับ ถ้าลงพลาสติกนนท์คือสิเบิ่งบ่ไหวนะครับ เพราะทางแม่บ้านเพิ่นก็บ่ได้มานำเนาะ นนท์ลุยผู้เดียวพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องนะครับ มื้อนี้นัดแรกครับ อันนี้ก็ถังน้ำแหละพี่น้องนะครับ ไว้กินอยู่ตลาดครับ ยามมันฮ้อนนะครับ อันนั้นก็เป็นกล่องอุปกรณ์สายฟืนสายไฟนะครับ อันนี้ก็สายไฟนะ สายไฟ 30 เมตรนะครับ นนท์ใช้อย่างดีเลยนะครับ เพราะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ เวลาเราไปใช้นะครับ ข้างร้านมันก็มาเสียบมาหยังนะครับ สาย 1.5 มันเอาบ่อยู่พี่น้อง มันฮ้อนนะครับ อันนี้ 2.5 นะครับ ใส่ลงไปพี่น้องนะครับ ตามติดชีวิตพ่อค้าขายเกิบก็เป็นกำลังใจนะครับ ให้นนท์แหน่เด้อนะครับ เอฟซีนะครับ หลายผู้หลายคนก็เข้ามาเบิ่งแหน่บ่เบิ่งแหน่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับพ่อค้าคนใหม่แหน่นะครับ ขายไปพี่น้องนะครับ พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำแล้วพี่น้องนะครับ เลี้ยงชีพเจ้าของไปนะครับ ในอาชีพใหม่ อาชีพขายเกิบนะครับ แต่ก่อนก็ขายพลาสติกนะครับ ขายพลาสติกมันก็คือว่าพี่น้อง ใช้ทุนหลาย ใช้เงินหลายนะครับ นนท์ก็เลยคิดว่า เศรษฐกิจแบบนี้นะครับ เอาเงินบางส่วนเก็บไว้ อยู่ไว้กินให้ครอบให้ครัว ไปใช้สิบ่ดีกว่าบ่เนาะครับ อย่าเพิ่งลงทุนใหญ่หลายนะครับ เอานกน้อยนะครับ เฮ็ดรังแต่พอโตพี่น้องนะครับ พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำ ค่าฟืนค่าไฟนะครับ ก็เป็นกำลังนะครับ แฮงใจให้เด้อนะครับ พี่น้องเอฟซีนะครับ ผู้อยู่ทางกรุงเทพฯกรุงไทยแหน่ ทางเมืองนอกเมืองนานะครับ ก็ขอให้มีความสุขหลายๆนะครับ มีกำลังใจในการเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับ ก็สู้ไปนำกันแหละพี่น้องนะครับ